วันนี้นะคะชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะคะ มาทำบุญเช้านะคะ ที่วัดพุคารัตนารามนะคะนำโดยนักก้องไม้โคดนะคะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ไกรเดชนะคะ วันนี้เลี้ยงภัตตาหารเช้านะคะ แด่พระสงฆ์ที่วัดพุคารัตนารามนะคะ ก่อนที่จะมีพิธีนะคะ เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเป็นพิธีของโยมนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของพิธีสงฆ์นะคะ ก็ถวาย รอถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าที่เห็นในภาพเป็นพระอาจารย์บัวนะคะ รักษาการเจ้าวาดนะคะวัดพุคารัตนารามที่เห็นใส่บาตรตอนเช้านะที่ นำนะคะนำสงฆ์ใส่บาตรวัดพุคารัตนารามเมื่อเช้าไม่ได้ใส่เพราะว่า วันนี้นะตอนเช้านะมีพิธีสงฆ์ก็คือชาวบ้านมาทำบุญที่วัดนะก่อนที่จะมีพิธีนะคะเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนะคะของวัดนะคะ อันนั้นเป็นพิธีของโยมนะนำภาพมาให้ทุกท่าน ได้ร่วมอนุโมทนาอันนี้เป็นชาวบ้านนะจำนวนหนึ่งนะที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะมีพิธีทางนะคะทางคฤหัสถ์นะคะ พิธีของโยมนะคะในการที่จะทำพิธีเลี้ยงศาลเจ้าที่นะหรือว่าเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางอันนี้เป็นพิธีของสงฆ์นะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็นำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสำหรับใครที่ไม่ได้มานะคะ สาธุสา